สวัสดีครับผมชาครับคลิปนี้จะไม่ได้มีการตัดต่ออะไรที่มากมายนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เกียรติเจสซี่ Jedz ของเรานะครับเนื่องในโอกาสที่ว่าเขาได้ทำการอัปเดตโปรไฟล์ Facebook นะครับเมื่อ 2 วันที่แล้ว ตอนนี้ก็จะกลายเป็น 3 วันที่แล้วแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 26 พฤษภานะครับ 2021 แต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกความจริงให้ทุกคนครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังทฤษฎีของผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทฤษฎีทุกอันนะครับ ไว้ด้านล่าง description นะครับ สามารถไปดูได้นะครับว่าแต่ละคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ Jedz มีอะไรบ้างนะครับ คุณจะได้เอามาปะติดปะต่อกันได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับคำถามที่ว่า Jedz เขากลับมาจริงๆไหมผมขอตอบว่าน้อยมาก เปอร์เซ็นต์กลับมาน้อยมาก กลับมานี่ไม่ใช่แปลว่ากลับมาทำ YouTube นะ กลับมานี่แปลว่ากลับมามีชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์ครับน้อยมาก มากแบบต่ำตมเลยทำไมครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอัปเดตโปรไฟล์ก็จริง แต่ว่าผมสันนิษฐานว่าการอัปเดตนั้นมันมาจากตัวอัลกอริทึมของ Facebook ที่มองเห็นว่าเพจนี้ไม่ได้รับการอัปเดตมานาน ก็เลยทำการอัปเดตให้นะครับ ก็จริงๆมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ น่าจะเป็นอัลกอริทึมใหม่ของ Facebook ที่จะจัดการให้นะครับ แต่ว่าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนแตกตื่นรวมถึงมีความหวังขึ้นมาว่า Jedz จะกลับมา อ่ะจะบอกความจริงให้ฟังครับ ไม่ว่าคุณจะไปดูคลิปไหนมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคลิปเจอ Facebook เจอนู่นนี่นั่นเขาแต่งงานแล้วนู่นนี่นั่น อย่าเชื่อครับ รวมถึงคลิปไอช่องอะไรอ่ะ ผมขอใช้ตัวย่อกัน JP จัดจัดจัดอะไรสักอย่างอ่ะที่เขามาทำเกี่ยวกับว่าอู้ผมเป็น Jedz ครับผมเป็น Jedz ครับ1 เมษายนอุ้ยนั่นก็ไม่ใช่ Jedz ตัวจริง นั่นก็เป็นแค่การ fake เพื่อขำๆในวัน April Fool Day หรือวันโกหกนั่นเองครับ Jedz ไม่เคยเคลื่อนไหวอะไรจริง ๆ เลย ซึ่งนี่คือความจริงครับที่ว่าตกลงแล้ว Jedz เขาไปเรียนต่อเขาแต่งงานหรือว่าเขาไปขายมือถือ <laughs> หรือเชี่ยอะไรก็ตามแต่ผมขอบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งจะไม่ได้อยู่หรือเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ ก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นตายหรือไม่เคยมีอยู่จริง เพราะงั้นไม่ว่า Jedz จะไปทำอะไรก็ตามแต่ผมขอแค่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขา ไม่ว่าเขาจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ขอแค่อวยพรให้เขามีชีวิตที่มีความสุขแค่นั้นผมว่าก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปหาตัวจริงอุ้ยพี่พี่พี่เป็น Jedz หรือเปล่า ผมว่ามันไร้สาระมากเลยมันถึงแม้ว่าเราจะรักเขาอะเราอยากให้เขากลับมาทำคลิปสนุกสนุกให้เราดู แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สนุกแล้วครับ ถ้าเกิดสิ่งที่เขากำลังทำให้พวกเรา มันไม่สนุกกับเขาอีกต่อไปจะเป็นยังไง ยิ่งเราไปบังคับหรือว่าไปขู่เข็นหรือว่าไปบอกพี่พี่กลับมาพี่พี่กลับมาผมว่ามันจะเป็นการทำร้ายจิตใจเขาโดยทางอ้อมๆเลยครับ ไม่ก็ตรงไปเลย แบบ จี้จุดเลย มึงไม่กลับมา กูจะเลิกติดตามมึงอะไรเงี้ย คือแบบในฐานะมนุษย์คนหนึ่งครับเขาอาจจะเป็นคนที่ low เทคโนโลยี ในแบบของเขา ถึงแม้เขาจะตัดต่อเก่งก็ตาม แต่เขาอาจจะแบบไม่ชอบเทคโนโลยี ไม่ชอบดัง ไม่ชอบเป็นจุดสนใจทำขำๆอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นLBK พี่ออยของเรานะครับ ไอดอลผมเลย เขาก็ได้อำลาจากวงการ YouTube เพื่อที่จะไปเรียนไปทำงานของเขา แต่สุดท้ายเขาก็กลับมา เพราะงั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาตายหรือไม่ตาย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปทำอะไร มันขึ้นอยู่กับว่า เขาต้องการอะไร ไม่ว่าสิ่งที่เขาจะทำอยู่ตอนเนี้ย อาจจะเป็นเขานั่งกินข้าว เป็นกรรมกร เป็น CEO เป็นนู่นนี่นั่น ไม่เกี่ยวเชี่ยอะไรกับเราเลย สิ่งเดียวที่เกี่ยวก็คือความทรงจำที่เขาสร้างไว้ให้เรา เพราะงั้นเราต้องเคารพเขาครับ เรามีหน้าที่แค่ให้กำลังใจเขาว่าพี่ไม่ว่าพี่จะเป็นยังไงขอให้พี่สู้ๆนะพี่ ทำงี้ได้ไหม ผมอยากให้ทุกคนบนโลกอินเทอร์เน็ตตั้งแฮชแท็ก no return Jedz ครับหยุดพฤติกรรมเรียก Jedz อีกต่อไปครับ เพื่อเป็นความสบายใจของเขา ถ้าเกิดว่า เขาเสียชีวิตขึ้นมาจริงๆ ก็จะเป็นการเคารพเขาไปในตัวครับ ผมอยากให้ทุกคนพิมพ์ #noreturnjedz ครับ เพื่อที่จะอำลาและขอให้เขา ไปมีชีวิตที่ดีในแบบที่เขาอยากมี เราจะไม่ไปล่วงเกิน ไม่ไปก้าวก่ายในชีวิตเขา ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของเจสซี่นะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เจสซี่กลับมาก็ตามแหละแต่ว่า เราทำอะไรไม่ได้ครับ เขาเลือกเขาเอง เพราะงั้น no return Jedz ครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เจสซี่สบายที่สุดแล้วครับ บ๊ายบายครับ ไอ้เหี้ย